การเข้าเฝ้าทั่วไปในวันพุธที่ผ่านมา มีการเริ่มต้นด้วยวิธีที่ต่างออกไป สมเด็จพระสันตะปาปาเสด็จมาด้วยรถโป๊ปโมบิล เพื่อต้อนรับบรรดาผู้ศรัทธา แต่ได้ทรงหยุดพักสักครู่ก่อนจะเสด็จไปทั่วจัตุรัส และนี่คือเหตุผล สมเด็จพระสันตะปาปาเลโอที่ สิบสี่ ทรงหยุดอยู่หน้าแบบจำลองขนาดใหญ่ของสักการสถานแม่พระแห่งรูดของฝรั่งเศส เพื่อทรงอวยพร และทรงสนทนาต่อผู้ที่มีหน้าที่ในการนำงานนี้มาที่นครรัฐวาติกัน ขณะที่พระองค์ยังทรงพระราชดำเนินตามประเพณี ก็มีเหตุการณ์หนึ่งเกิดขึ้น ที่มุมหนึ่งของจัตุรัส เด็กคนหนึ่งวิ่งไปหาสมเด็จพระสันตะปาปา ปีนขึ้นไปนั่งข้างๆ และขอพระองค์เซ็นธงให้แก่เธอ ซึ่งช่วงเวลาอันแสนอบอุ่นจบลงเพียงเท่านี้ ในระหว่างการสอนคำสอน สมเด็จพระสันตะปาปาเลโอที่ สิบสี่ ทรงนำหัวข้อเรื่องการฟื้นคืนพระชนของพระคริสต์มาเป็นข้อปฏิบัติในบางแง่มุมของชีวิตส่วนตัว เรามักซ่อนบาดแผลของเราไว้
Noi invece spesso mascheriamo le nostre ferite
เพราะความเย่อหยิ่ง หรือเพราะความกลัวว่าเรา
per orgoglio o per timore di apparire deboli.
จะดูอ่อนแอ เราพูดว่าไม่เป็นไรหรอก เรื่องนี้มันผ่านไปแล้ว
Diciamo: non importa,
แต่ เราไม่ได้รู้สึกสงบสุขอย่างแท้จริง
e tutto è passato, ma non siamo davvero in pace con i tradimenti da cui siamo stati feriti.
กับการ ทรยศหัก หลัง ผู้ที่ทำร้าย เรา บางครั้ง เราเลือกที่จะซ่อนความพยายามในการให้อภัย
A volte preferiamo nascondere la nostra fatica di perdonare
เพื่อไม่ให้ดูเหมือนอ่อนแอ และหลีกเลี่ยงความเสี่ยงที่จะต้องทนทุกข์อีกครั้ง
per non apparire vulnerabili e per non rischiare di soffrire ancora.
แต่พระเยซูไม่ได้ทำ เช่นนั้น พระองค์ทรงมอบบาดแผลของพระองค์เป็นเครื่องรับประกันการให้อภัย
Gesù no. Lui offre le sue piaghe come garanzia di perdono.
หลังจากทรงอ่านสารและประทานคำอวยพรไปยังกลุ่มต่างๆหลากหลายภาษาแล้วนั้น สมเด็จพระสันตะปาปาเลโอที่ สิบสี่ ยังทรงภาวนาเพื่อมาดากัสการ์อีกด้วย พ่อรู้สึกเสียใจกับ ข่าวที่มาจากประเทศมาดากัสการ์เกี่ยว
Addolorato per le notizie che giungono dal Madagascar
กับการประทะกันอย่างรุนแรง
circa gli scontri violenti tra le forze dell'ordine e giovani manifestanti
ระหว่างเจ้าหน้าที่ผู้มีอำนาจบังคับ ใช้กฎหมาย กับกลุ่ม ผู้ประท้วงวัยรุ่น ซึ่งทำให้มีผู้ เสียชีวิตบางส่วน
che hanno provocato la morte di alcuni di loro e un centinaio di feriti.
และบาดเจ็บอีก กว่าร้อย คน ขอให้เราภาวนาต่อพระเจ้า ขอให้ หลีกเลี่ยงความรุนแรงในทุกรูปแบบ
Preghiamo il Signore affinché si eviti sempre
และขอให้เกิดการแสวงหาการปรองดองในสังคมอย่างต่อ
ogni forma di violenza
เนื่อง
e si favorisca la costante ricerca dell'armonia sociale
ผ่านการส่งเสริมในด้านความยุติธรรม และเพื่อให้เกิดความดีร่วมกัน
attraverso la promozione della giustizia e del bene comune.
ในช่วงท้าย พระองค์ได้ประทานพรแก่เยาวชน ผู้ป่วย และคู่บ่าวสาวที่เข้าเฝ้าสมเด็จพระสันตะปาปา เพื่อรับพรสำหรับชีวิตสมรสที่เพิ่งมีขึ้นเร็วๆนี้ของพวกเขา